สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะทาง ที เอ็น เอ็น สองนะคะเราพบกันทุกวันอาทิตย์ค่ะ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานค่ะโดยผู้ที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยนะคะจะเป็นผู้แทนมาจากภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะกลุ่มผู้ประกอบการนั่นก็คือสภาหอการค้าไทยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะได้พูดคุยกันนะคะกับทางท่านดรสมศักดิ์วิวัฒนชาตินะคะช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านดรสมศักดิ์วิวัฒนชาตินะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการพลังงานของหอการค้าไทยเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปรึกษาการประหยัดพลังงานหอการค้าไทยเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทโตโยเฟรม Thailand จำกัดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามนะคะในส่วนของทางท่านดรสมศักดิ์เพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าทางหอการค้าไทยให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานมากนะคะนโยบายที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะคะมีส่วนที่จะสอดคล้องในทิศทางเดียวกันกับนโยบายของภาครัฐยังไงบ้างคะเพราะเห็นว่าร่วมมือกันมานาน
ครับครับ ครับเรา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  ทำงานกับภาครัฐมาอย่างใกล้ชิดเลยครับทางภาครัฐเองเขาก็จะมีนโยบายมีนโยบาย ของประเทศเกี่ยวกับการใช้พลังงานการประหยัดพลังงานแล้วก็จะมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อให้ภาคเอกชนปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
แต่ นโยบายของของภาครัฐเนี่ยจะจะสำเร็จผลได้ต่อเมื่อเอกชนให้ความร่วมมือเอกชนต้องไปถือปฏิบัตินะแล้วก็ เป้าหมายของรัฐบาลเอกชนต้องพยายามช่วยให้บรรลุได้แล้วเราเราก็จะทำงานด้วยกันแหละภาครัฐเองก็ก็มาติดต่อหอการค้าไทยในทุกเรื่องเกี่ยวกับพลังงานนะไม่ว่าจะเป็นการผลิตพลังงานหรือการประหยัดพลังงานหรือพลังงานทดแทนเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับการประสานงานกับหน่วยงานภาคเอกชนเช่นหอการค้าไทยมากๆพอเราเราก็ตั้งหน่วยงานบางหน่วยซึ่งเพื่อจะทำงานกับ กระทรวงพลังงานกับกรมกรมกองต่างๆในกระทรวงอย่างใกล้ชิด อย่างอย่างเราอย่างท่านประธานสนั่นได้พูดไปทีว่าเรามีศูนย์ปรึกษาประหยัดพลังงานเพื่อจะไปทำงานด้านประหยัดพลังงานใน ในในสถานประกอบการใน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 โรงงานนะในในในโรงงานในอาคารพาณิชย์ต่างๆแล้วเราก็มีหน่วยงานเกี่ยวกับไอ้ ไอ้ ไอ้พลังงานทดแทน ภาครัฐเองก็มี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 นโยบายสนับสนุนให้ประเทศเราเนี่ยใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นเพื่อจะได้ลดมลภาวะลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
เราเราก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำงานกับ หน่วยงานของรัฐนะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนของของพลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยให้ให้รัฐเองเนี่ยสามารถบรรลุนโยบายที่เขาตั้งไว้ประเทศชาตินี่สามารถได้ผลประโยชน์จากนโยบายของรัฐเอกชนเองก็ได้ ผลพลอยได้นะเราก็ได้ได้ได้การประหยัดได้การลดต้นทุนแล้วเราก็สามารถทำให้เกิดผลประกอบการดีขึ้นนะแล้วเราก็ร่วมมือกันตลอดครับ
ค่ะ อยากให้ดรสมศักดิ์ได้ยกตัวอย่างนะคะ นโยบายหรือโครงการอะไรของรัฐที่มีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็สามารถช่วยเอกชนได้อย่างดีบ้างคะ
โอ้โอ้ครับครับ
เช่น
โอ้หลายหลายเรื่องหลายเรื่องเลยครับ อย่างภาครัฐเองเขาเขาใช้วิธีสนับสนุนให้มีการประหยัดพลังงานในภาคเอกชนโดย แนวหลักๆก็เป็นต้นว่าการให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีอากร อย่างถ้าเรามีโครงการที่จะประหยัดพลังงานแล้วเราก็มีการซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์
อืม
ที่ที่ ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะ
ค่ะ
ภาครัฐก็จะลดภาษีนำเข้าให้แล้วก็มีการ ให้ผลประโยชน์เรื่อง ภาษี ของกำไรภาษีกำไร
ค่ะ
นะกำไรก็จะจะลดให้หรือบางทีก็ยกเว้นให้นะครับนั่นหนึ่งเรื่องแหละครับแล้วสองเนี่ยภาครัฐเองก็มีการสนับสนุนให้เอกชนใช้เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพที่ทันสมัยขึ้นนี่ทางภาคเอกชนบางที่ก็จะลังเลไอการจะไปซื้อของใหม่เนี่ยมันแพง
ราคาสูง
แล้วก็ประหยัดจริงหรือเปล่าภาครัฐเองก็จะสนับสนุนให้มีมีการออกเงินบางส่วนให้นะครับ
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นแหละครับ
โครงการเหล่านี้ชอบเราเห็นด้วยมีประโยชน์อืม
ชอบเห็นด้วยแล้วก็ที่มีประโยชน์อีกอย่างนึงภาครัฐนี่จะ มีการประชาสัมพันธ์นะ
ค่ะค่ะ
มีการจ้างภาคเอกชนหรือขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเนี่ยไปเผยแพร่กรรมวิธีเทคนิคความรู้นะ กระตุ้นความตระหนักในการประหยัดพลังงานในภาคเอกชนเนี่ยภาครัฐเองก็จะเป็นคนเป็นสปอนเซอร์นะแล้วก็ให้ภาคเอกชนไปช่วยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องดีครับ
แล้วส่งผลทำให้ภาคเอกชนอยากเข้ามาร่วมโครงการไหมคะในการใช้วิธีการประชาสัมพันธ์อย่างนี้อะค่ะ
โอ้ โอ้อย่างยิ่งเลยครับอย่างยิ่งอย่างยิ่งช่วยได้มากเลย
ช่วยได้
เมืองไทยเนี่ยในในใน สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้ ทำเรื่องประหยัดพลังงานเรื่องการใช้ พลังงานทดแทน มีประสิทธิภาพมากนะก็เทียบกับประเทศอื่นในในในอาเซียนแล้วเราถือว่าจะดีที่สุด ดีที่สุด
อืม
มีการมีประสิทธิภาพการใช้พลังงานมีการประหยัดพลังงานนี่สูงที่สุด
ค่ะ
และมีการใช้พลังงานทดแทนนี่มากที่สุดครับ
ค่ะ นโยบายในเรื่องของส่งเสริมนั้นพลังงานนะนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าให้ดรสมศักดิ์ได้ประเมินดูนะคะว่าเอ๊ะนโยบายด้านไหนที่น่าจะต้องเพิ่มเติมเสริมขึ้น สำหรับภาครัฐที่จะเข้ามาช่วยเหลือภาคเอกชนอย่างเราเรา
ครับ ก็เรื่องพลังงานใช่ไหมครับเรื่องพลังงานก็ก็มีหลายเรื่องนะแต่เรื่องสำคัญสำคัญที่อยากจะพูดถึงคือหนึ่ง การผลิตพลังงานไฟฟ้าให้เพียงพอ ระยะหลังเนี่ย รัฐบาลเริ่มจะผลิต ไฟฟ้าไม่ได้แล้ว เพราะตั้งโรงงานไฟฟ้าไม่สำเร็จ นะวางแผนไว้อย่างดีเกิดการต่อต้านเลยตั้งไม่สำเร็จ งั้นงั้นเราต้องหาวิธีที่จะผลิตให้พอเรามีเงินแล้วครับ เรามีเทคโนโลยีแล้วครับแต่เราไม่สามารถโน้มน้าวให้ประชาชน เห็นว่าการผลิตพลังงานเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่นะต่อเศรษฐกิจนะแล้วก็เราก็สามารถผลิตมันไม่สกปรกได้นะไม่ไม่ไม่ให้มีมลภาวะได้ให้เขาเชื่อให้เขายอม
ต้องสร้างความไว้ใจ
ต้องสร้างความไว้ใจแหละครับครับก็ประมาณนั้นแหละครับนี่หนึ่งหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีมีเรื่องอื่น อย่างเวลาไอ้เรื่องเรื่องพลังงานหมุนเวียนซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเนี่ยพลังงานก็อยากให้เอกชนไปตั้งนะว่าเออทำพลังงานทดแทนแสงอาทิตย์มันดีทำพลังงานเอทานอลมันดีนะก็สนับสนุนช่วยอนุมัติให้ให้ให้ไปตั้งนะเสร็จแล้วพอคนที่จะลงทุนเช่นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะทำไฟฟ้าแสงอาทิตย์ไปขออนุญาตกระทรวงอุตสาหกรรม ไม่ไม่อนุมัติไม่อนุมัตินะแล้วก็มีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้เอกชนเนี่ย ทำได้ล่าช้าแล้วก็หมดกำลังใจไอ้เรื่องพวกนี้ก็ต้องก็ต้อง
อืม
ก็ต้องนั่นก็ต้องก็ต้อง ดูแลแหละครับว่า ไอ้การทำงานซ้ำซ้อนเนี่ยนะการทำงานไม่ประสานงานกัน
ค่ะ
นโยบายที่ขัดกันเนี่ยนะเราจะบูรณาการยังไงนะให้ให้มันเป็นเรื่องดีก็ต้องทำให้มันลุล่วงนะอย่าอย่าเอาเอาเรื่องเล็กเนี่ยมามามาขัดขวางแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถขออนุมัติจากที่เดียว
ค่ะ
นะ
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จดีกว่า
นี่ท่านผู้ชมคะนี่เพียงแค่สองข้อนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลายข้อนะคะที่ทาง
ครับ
ตัวแทนของสภาหอการค้าไทยอยากจะเสนอเพื่อให้มีการขับเคลื่อนเรื่องพลังงานของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
กลับเข้าสู่พลังงานวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรากำลังพูดคุยกับท่านดรสมศักดิ์วิวัฒน์พนชาตินะคะเราคุยกันเรื่องที่ทางภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างสภาหอการค้าไทยอยากจะให้ภาครัฐช่วยสนับสนุนนะคะนอกจากสองประการที่ท่านดรได้พูดไปเมื่อช่วงที่แล้วประการที่สามคือเรื่องอะไรคะท่านดรคะ
ครับ ก็ ก็อยากก็พูดใหญ่ๆก็มีอีกหนึ่งและบวกอีกหนึ่งเป็นสองนะซึ่งผมคิดว่าสำคัญ
ค่ะ
เราเราพูดถึงเรื่องการสนับสนุนให้ประหยัดพลังงานให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย สำหรับภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ย ก็ทำได้ไม่ยาก
อืม
เพราะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเขามีความพร้อมเรื่องความรู้เรื่องเงินทองเรื่องบุคลากรนะเราทำแล้วเขาสามารถเห็นผลนะผู้บริหารมีความรู้เขามีมีมีแรงบันดาลใจนะมีความต้องการมี
ค่ะ ค่ะ
incentive ทีนี้เรามาเรามาถึงดูพวกภาค เอส เอ็ม อี การประหยัดพลังงานจะทำไม่ค่อยสนับสนุนไม่ค่อยได้ผล ไปด้วยความเชื่องช้า ทีนี้ ภาค เอส เอ็ม อี เนี่ยในประเทศไทยนี่เป็นมีโรงงานมากมากมากมายนะเป็นหน่วยงานซึ่งต้องต้องการความช่วยเหลืออย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดประหยัดพลังงานหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะ ทีนี้ไอ้การที่จะช่วย ให้ ภาคเอกชน ใน ภาค เอส เอ็ม อี เนี่ยประหยัดพลังงานต้องต้องมีมีมีวิธีมีกรรมวิธีแตกต่างจากปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมาตรการต่างๆเนี่ยถ้าไปใช้กับโรงงานขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่จะได้ผลจะมีคนทำ
ค่ะ
พอมาใช้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะไม่ได้ผลหรือจะไม่ไม่ไม่ทำตามเพราะเขามีข้อจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเราเราต้องมามามา tailor-made มามาปรับแต่ง ให้ นโยบายแล้วก็มาตรการแล้วก็ กลยุทธ์ ในการสนับสนุน เอส เอ็ม อี เนี่ย ให้มันเหมาะสมกับสภาพเขา ให้เขาสามารถปฏิบัติตามได้ตามเงื่อนไขที่เราต้องการ
อืม
ให้เขา ทำแล้วได้ผลโดยที่เขาเห็นเองได้นะ
ค่ะ
นะอันนี้ต้องต้องต้องแยกนะผมว่าต้องการสนับสนุนประหยัดประหยัดพลังงานใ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 นภาคธุรกิจเนี่ยต้องแยกส่วนหนึ่งเป็นของโรงงานขนาดใหญ่ส่วนหนึ่งเป็นของ เอส เอ็ม อี ซึ่งจะไม่
คนละสูตรต้องใช้คนละสูตร
ใช่คนละสูตรคนละสูตร
ค่ะ
สูตรเดียวกันไม่ได้วิธีเดียวกันไม่ได้ถ้าวิธีเดียวกันพวกนี้เอาไปกินหมดนะทางภาค เอส เอ็มอี
เอสเอ็ม อี
นะด้วยเหตุผลสองประการ
อืม
ภาครัฐบาลเองกรมกองต่างๆต้องการผลงาน นะถ้าไปสนับสนุนเอาเงินไปสนับสนุนกับ
หน่วยงานใหญ่
โรงงานขนาดใหญ่ได้ผลมีผลงานเลื่อนขั้นเร็วนะครับนะไปคุยได้
เห็นผลเร็ว
เอาเงินรัฐบาลเอาเงินภาษีมาสนับสนุน เอส เอ็ม อี
เห็นผลช้า
หรือไม่ได้ผล นะ
<laughs>
จะ
ค่ะ
ไม่มีประวัตินะจะไม่มีผลงานไม่มีการเลื่อนขั้น
แต่มันจำเป็นนะคะ
แต่มันจะมันต้องทำเลยแหละมันต้องทำเพราะเป็น
ใช่
เอส เอ็ม อี เป็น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 
ตัวขับเคลื่อนเล็กเลยนะ
ตัวขับเคลื่อนเป็นฐานที่สำคัญแล้วก็มีจำนวนมากนะเป็นจำนวนมากเราต้องการความช่วยเหลือเป็นเรื่องจำเป็นแหละครับต้อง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 ทำครับอ่าครับนี่เรื่องเรื่องประหยัดพลังงานนะครับเรื่องประหยัดพลังงาน
ใช่ อื ม ค่ะ
ทีนี้ อีกข้อหนึ่งของไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าสำคัญนะ ไฟฟ้านี่เป็นพลังงานที่สำคัญมากๆสำหรับ ประชาชนสำหรับภาคเศรษฐกิจ
ภาค ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้าเราต้องการนอกจากจะผลิตได้พออย่างที่เมื่อกี้เราพูดนี่
ค่ะค่ะ
เราต้องผลิตให้ ราคาไม่สูงต้องผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ
อืม ค่ะ
นี่มีจุดหนึ่งซึ่งไฟฟ้าเนี่ยควรจะได้รับการสนับสนุนคือให้เขาสามารถบริหารได้ให้โรงงานไฟฟ้าต่างๆมีมีอิสระในการบริหารต้นทุนให้ดี นะ
อืม
นี้ปัจจุบันนี้เรามีเงื่อนไขเยอะเลยสำหรับไอ้ ไอ้ไอ้ ไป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 มีข้อจำกัดในการบริหารต้นทุนของของของโรงงานไฟฟ้าทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนี่ถูกถูกบีบเยอะเลยตามเพราะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะซึ่งซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วเราก็ลืมไปดูก็ยังยังทิ้งไว้ก็อยากให้ดูแล้วครับว่าให้ภาคให้คนทำไฟฟ้าเนี่ยผลิตไฟฟ้าไม่ว่าภาครัฐของกฟผ.หรือของเอกชนเนี่ยมีอิสระในการบริหารต้นทุนนะเช่นการเลือก
ค่ะ บริหาร ค่ะ
เชื้อเพลิงนะฮะเชื้อเพลิงจะซื้อใครก็ให้เขามีทางเลือกนะไอ้ไอ้ท่อส่งก๊าซนี่ก็ก็ไม่ควรจะ
ค่ะ
ขายเฉพาะเจ้าเดียวนะให้ให้โอกาส
ไม่อยากให้ผูกขาด
ก็ผูกขาดน้อยหน่อยก็ยังดีนะให้เพราะไอ้ต้นทุนต้นทุนเชื้อเพลิงของไฟฟ้ามัน เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไปแล้วถ้าไปจำกัดอิสระในการบริหารต้นทุนเขาเนี่ยเรื่อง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 เชื้อเพลิงเนี่ยเขาก็ไม่มีหนทางที่จะมามามาลดต้นทุนได้ก็ไม่มีทางที่จะมาลดราคาไฟฟ้าได้นะ
ค่ะ ผู้ประกอบการก็ต้องใช้ไฟฟ้าราคาสูง
สูงขึ้นโดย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 ไม่จำเป็นนะก็อยากให้ช่วยเหลือโรงงานไฟฟ้าเนี่ยมีอิสระในการบริหารต้นทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเลือกใช้เชื้อเพลิงหรือเลือกซื้อเชื้อเพลิงครับ
อืม ค่ะ โอ้นี่เรียกได้ว่า รู้ลึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของผู้ประกอบการด้วยนะคะ
ครับ
อย่างกรณี เอส เอ็ม อี นะคะอยากจะให้ทางดรสมศักดิ์ได้พูดเพิ่มเติมเพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีจำนวนมากนะแล้วก็หลายคนบอกมีปัญหาเยอะเพราะว่าความพร้อมจะไม่เหมือนบริษัทใหญ่ๆแล้วทางหอการค้าของเราโดยเฉพาะคณะกรรมการพลังงานเนี่ยนะคะเราเข้าไปช่วยเหล่าพี่น้อง เอส เอ็ม อี ยังไงบ้างนะ
โอ้เรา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 เห็นความสำคัญนะเพราะสมาชิกของหอการค้าไทยเนี่ยเป็น เอส เอ็ม อี ซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนเยอะนะ majority นะครับ
อืม
แล้วเราเราก็เราเราก็ทราบว่า ไอ้ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะไม่มีจะมีขีดจำกัดในการประหยัดพลังงานเราเราก็ ก่อนอื่นเราก็สงสัยแล้วก็ไปสอบไปไปไปตรวจสอบแล้วครับปัญหาอะไรถึงไม่ถึงไม่อยากทำประหยัดพลังงาน
อืม
เราเราทำเราใช้แบบ ถามสัมภาษณ์ก็มีส่งคำไอ้ส่ง questionnaire ไม่ให้ตอบมันก็มี
อ่าแล้วส่วนมากเพราะอะไรคะ
เพราะไม่ตอบเพราะเนี่ยเรา
ไม่ตอบด้วย
ไม่ตอบมาเราก็หาวิธีเอาคนที่รู้จักแล้ววะเนี่ยไปไปส่งไว้ให้ที่รู้จักไอ้ที่
อ่าค่ะ
ที่เป็นกรรมการเนี่ยนะรู้จักใครหรือตัวของตัวกรรมการตอบมา
ค่ะค่ะ อ่า
เขาก็
ประเมินได้ไหมคะว่าเพราะอะไรคะ
ก็ก็ได้ได้ได้บ้างนะ
อืม
ก็หนึ่งเนี่ย ละเลยความสำคัญของ
ใช่
การประหยัดพลังงาน
ขนาดกรอกแบบสอบถามยังไม่ค่อยจะกรอกเลยนะฮะ
ปัญหาเฉพาะหน้าล้นพ้น
อ่าเข้าใจ
เรื่องไม่มีเวลาไม่มีบุคลากรไม่มีเงิน
เพราะเขาหน่วยงานเล็ก
หน่วยงานเล็กแล้วก็มีงานอย่างอื่นต้องทำเยอะนะครับ
ใช่
ไม่มีความรู้ กับ
ยากนะคะพอเขามีปัญหาหลายอย่างอย่างนี้แล้วคณะกรรมการพลังงานของหอการค้าไทยเราทำยังไงกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี เหล่านี้คะ
เราก็ต้องชี้ให้เห็นว่าทำแล้วมันคุ้ม แล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำแบบเดียวกับโรงงานใหญ่ๆใช่ไหม เห็นว่าเออถ้าทำมันคุ้มมันง่ายเหลือเกินทำ ทำเดี๋ยวเดียวก็ได้เงินคืนทำเดี๋ยวเดียวก็ลดต้นทุนทำเดี๋ยวเดียวก็มีกำไรเพิ่มขึ้นนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะบางทีใช้การจัดการเล็กน้อยไม่ต้องลงทุนมันก็ประหยัดได้ตั้งเยอะเราสามารถลดต้นทุนเพิ่มกำไรสัก
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างง่ายดายเลยนะ
ค่ะ
ถ้ารู้วิธีแล้วก็มีความตั้งใจแม้กระทั่งเป็น เอส เอ็ม อี
ค่ะ
เราก็ให้เขาเห็นนะแล้วขณะเดียวกัน เรามีในในในหมู่สมาชิกเราก็มีโรงงานขนาดใหญ่ซึ่งเขาเขามีมีมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีมีบุคลากรเขาก็ไปช่วยแหละครับถ้าใครต้องการทำจริงๆเขาก็จะไปช่วยไปถึงโรงงานเลยนะ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อ ดีฉะนั้นอาศัยว่า เอส เอ็ม อี ต้องพยายามที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็วิ่งเข้าหาโอกาสซึ่งทางสภาหอการค้าเราพร้อม
เรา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 ช่วยทั้งของสมาชิกเองแล้วก็ของบุคคลภายนอกครับ
ที่จะช่วย อืม ค่ะพอพูดถึงเรื่องของทางสภาหอการค้าไทยที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาสัมภาษณ์ท่านดรสมศักดิ์วิวัฒน์พนาชาติกันต่อนะคะเพราะว่าท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปรึกษาประหยัดพลังงานหอการค้าไทยด้วยเดี๋ยวจะให้ท่านช่วยแนะนำนะคะว่ามีวิธีประหยัดพลังงานอย่างไรวันนี้ขอบคุณท่านดรสมศักดิ์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้ไปกินเที่ยวทั่วไทยกันต่อค่ะ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับน้ำนะคะ กับรายการพลังงานวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำมาอยู่ท่ามกลางนะคะ ร้านที่สวยที่สุดนะคะ แห่งหนึ่งค่ะของย่านสุขุมวิทนะคะ และก็สไตล์ฝรั่งเศสด้วยไม่ต้องไปไกลถึงไหนแล้วค่ะนะคะ กับเอ่อร้านของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะกับร้าน La c a f e r y นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านสาวสวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณจ๋า
ค่ะสวัสดีค่ะ
และเดี๋ยวให้คุณจ๋าแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็คือร้าน La Creperie ของเรานะคะ จะเน้นขายเป็นเครปสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ จะอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ค่ะ แล้วคุณจ๋าได้แรงบันดาลใจอะไรคะทำไมถึงอยากจะเปิดร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็มาตั้งอยู่ตรงกลางใจเมืองแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือจริงๆแล้วร้านนี้นะคะก็คือจะทำกับสามีนะคะ
ค่ะ
คือเริ่มต้นเลยเนี่ยเริ่มต้นจากสามีเป็นชาวฝรั่งเศส
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอดีเขาชอบทานเครปมากนะคะ
อื
แล้วก็พอย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาพยายามหาเครปตามสูตรเหมือนที่บ้านเขาแต่ว่าไม่เจอเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมาเปิดเองดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะค่ะ อ๋อไม่เจอเลย ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของร้านืนี้ค่ะ
อ ม โหร้านนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับมาเปิดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่างชื่อร้านเนี่ยนะคะมาจากอะไรคะคุณจ๋าคะ
คือชื่อร้านเนี่ย La Creperie นะคะเป็นคำภาษาฝรั่งเศสเลยแปลตรงตัวเลยแปลว่าร้านขายเครปนั่นเองค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ร้านขายเครป ค่ะนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะแป้งก็จะไม่เหมือนที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อสูตรเครปทั้งหมดนะคะของตอนแรกเนี่ยคุณสามีลงทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศสเล้ยนะคะแล้วก็เราได้ตอนแรกเนี่ยเราได้เชฟจากฝรั่งเศสเนี่ยมาสอนกับทางเชฟคนไทยด้วยนะคะคือทุกอย่างเราก็จะยึดเป็นสูตรฝรั่งเศสแท้ๆนะคะ
ค่ะ โอ ค่ะ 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 อืม
อย่างเราจะมีทั้งเป็นเครปคาวแล้วก็เครปหวานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอถ้าตามสไตล์ฝรั่งเศสเลยเนี่ยเขาจะทานเครปเป็นอาหารหลักด้วย
ค่ะ
นะคะส่วนตัวเครปคาวเนี่ยตัวแป้งเราก็จะใช้เป็นแป้งที่เป็นแป้งบัควีตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแป้งตัวเครปหวานเนี่ยเราใช้เป็นแป้งสาลีนะคะก็จะเป็นแป้งคนละตัวกันค่ะ
ค่ะนะคะ รู้สึกว่าเข้ามาที่ร้านนะคะตั้งแต่หน้าร้านแล้วเนี่ยมาจนถึงข้างในร้านรู้สึกว่าบรรยากาศออกแนวเหมือนบ้านสไตล์ฝรั่งเศสแบบอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงคือคุณจ๋าเอ่อได้แรงบันดาลใจอะไรคะในการตกแต่งร้านนี้
ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเราอยากได้ที่ที่ค่อนข้างแบบว่าเอ่อฟังดูนั่งสบายๆอะไรเงี้ยค่ะคือพูดถึงอาหารฝรั่งเศสเนี่ยหลายๆคนอาจจะกลัวแบบอุ๊ยหรูหรูไปหรือเปล่าไม่กล้าเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เลยอยากได้สถานที่ที่รู้สึกเหมือนสบายๆเหมือนคล้ายๆมาบ้านเพื่อนมานั่งแบบ
ค่ะ หรูหรา ค่ะ อืม นั่งชิลกันทานเค
มานั่งชิลกันอะไรแบบอย่างนี้ค่ะแล้วก็พอดีโชคดีว่าเจอที่ตรงนี้แล้วก็คือเป็นโครงบ้านเก่าพอดีเราก็เลยเอามา
ฟ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเหมือน renovate ใหม่อะไรเงี้ยค่ะให้ค่อนข้างดูสไตล์แบบใช้เป็นเหมือนสไตล์วินเทจบวกกับเป็น
ค่ะ
contemporary นิดนึงมาบวกกันนะคะแล้วก็อย่างในส่วนสวนเนี่ยเราก็ได้แรงบันดาลใจจากการจัดสวนมาจากสวนในฝรั่งเศสค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะพอเข้ามาที่ร้านแห่งนี้นะคะ รู้สึกถึง
ค่ะ
ความเป็นธรรมชาตินะคะเหมือนเราอยู่สไตล์แบบเราไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยเพราะว่าในกรุงเทพในตัวเมืองสุขุมวิทเนี่ยก็รู้อยู่นะคะว่าตึกรามบ้านช่องเนี่ยเยอะมากๆนะคะพออยู่ในร้านนี้นะคะรู้สึกถึงเอ่ออากาศที่บริสุทธิ์มากๆเลยแต่ว่าข้างหน้าของน้ำเนี่ยวันนี้เรามีอาหารเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
signature ร้านเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะมีเมนูอะไรบ้างคะคุณจ๋าคะ
ก็คือวันนี้เราจะมาแนะนำทั้งหมด สี่ เมนูนะคะเมนูแรกนะคะจะมีชื่อตามภาษาฝรั่งเศสว่า
ค่ะ
La Complète นะคะ ซึ่งแปลว่าเหมือนแบบ
ค่ะ
complete มีครบทุกอย่างนั่นเองค่ะ
มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะนะคะได้ครบทั้งอาหารหลักห้าหมู่เลยไม่ว่าจะเป็นนะคะโปรตีนผักนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะคะรวมถึงคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวให้คุณจ๋าแนะนำว่า
ค่ะ ค่ะ
จานนี้เนี่ยพิเศษยังไงคะ
ค่ะ คือตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนว่าสูตร original ของฝรั่งเศสเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างเวลาที่ลูกค้าฝรั่งเศสมาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อจะชิมว่าเครปอร่อยไม่อร่อยเนี่ยส่วนมากจะสั่งตัวนี้ก่อนเลย
สั่งตัวนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าเครปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสอดไส้ด้วยแฮมชีสแล้วก็ไข่
อ๋อ
นะคะ แต่ว่าอาหารที่ร้านเนี่ยก็คือจะเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟคู่กับผักสลัดนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าให้เหมาะกับสไตล์คนเอเชียมากขึ้นแกเลี่ยนนิดนึง
อืมแก้ แก้เลี่ยนนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะคะนี่ก็เสิร์ฟคู่กับสลัดผักเขียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้บ้างดีกว่าถัดมาโอ้โห
ค่ะ
น่าทานมากค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เครปคู่กับฟัวกรานะคะ ก็คือเราอยากได้อาหารที่พอพูดถึงอาหารฝรั่งเศสเนี่ยเราก็จะนึกถึงอย่างเช่นแบบฟัวกรา
ค่ะ ใช
เป็นหลั่กใช่ไหมคะ เราก็เลยอยากเอามาเหมือนแบบ
ค่ะ
incorporate เข้าไปกับตัวเมนูอาหารนะคะเราก็เลยได้มาเป็นเครปแล้วก็คู่กับเป็น
ค่ะ
pan-fried ฟัวกรานะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
onion compote ก็คือหรือว่าเป็นแยมหัวหอมนะคะ
แยมหัวหอม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทานคู่กับส้มแล้วก็ราสเบอร์รี่ซอสนะคะ
ค่ะ อือหือ
เพื่อที่จะให้มีรสเปรี้ยวมาตัดกันนิดนึงค่ะ
ค่ะน่าทานมากค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ด้านนี้บ้างดีกว่าอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสไตล์คนไทยบ้างเพราะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยรสชาติก็ออกจะแบบ spicy นิดนึง
ใช่ค่ะ ตัวที่แนะนำตัวที่สามก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นพาสต้ากับ
ค่ะ
spicy seafood นะคะซึ่งตัวจุดเริ่มต้นของตัวนี้เนี่ยมาจากเหมือนว่าช่วงที่เปิดร้านแรกๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะถามเยอะว่าเอ๊ะมีเมนูพาสต้าไหมมีสปาเกตตี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเราก็เลยมาดูกันว่าแบบเออเราน่าจะทำเมนูแบบนี้ออกมาแต่ก็ยังคงจุดเด่นที่เป็น
อืมค่ะ เคฟอยู่
เครปอยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของทางร้าน เราก็เลยได้มาเป็นพาสต้าแป้งเครป
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเอ่อไม่ใช่เป็นเส้นสปาเกตตี้พาสต้านะคะจะเป็นเส้น
นะคะ ค่ะ เส้นที่ทำจากแป้งเครปใช่ค่ะ
เป็นจากเครปแล้วก็ นำมาหั่นเหมือนเส้นนะคะเหมือนเส้นแล้วก็นำมาปรุงรสคลุกเคล้ากับซีฟู้ดนะคะแล้วก็มีสไตล์แบบไทยๆนิดนึงมีพริกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือเราจะเอาพาสต้าแป้งเครปนะคะมาผัดกับซีฟู้ดแล้วก็ใส่
ค่ะ
asparagus แล้วก็จะมีรสจัดนิดนึงก็คือจะเป็นเหมือนเป็นฟิวชั่นอาหารไทยกับเครป
อืม ค่ะ ใช่เหมาะกับคนไทยมากนะคะและด้านหน้าค่ะตรงนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยเรามีของคาวแล้วเราก็ต้องมีของหวาน
นะคะค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ปิดท้ายด้วยของหวานของหวานที่เป็น signature ของทางร้านนะคะก็คือจะเป็นเครปผลไม้นะคะแล้วก็ราดด้วย
ค่ะ ค่ะ
คาราเมลซอสนะคะผลไม้ที่เลือกมาวันนี้ให้ชิมก็คือจะเป็นเอ่อลูกแพรนะคะซึ่งจริงๆแล้วเมนูที่ร้านเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือเป็นแอปเปิลนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม มีมีผลไม้มีกล้วยแอปเปิลสตรอเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่ก็เลือกได้หมดเลย
เอ่อค่ะถ้าแต่ว่าถ้าส่วนมากเป็นเอ่อเราก็จะแบ่งเป็นแต่ละเมนูไปแต่ว่าถ้าเป็นเมนูเนี้ยลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อกล้วยแอปเปิลกับลูกแพรค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ เลือกได้นะคะ
ใช่ค่ะจุดเด่นของตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่ซอสคาราเมลนะคะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
salted butter caramel sauce นะคะก็คือจะเป็นสูตรของสไตล์ฝรั่งเศสเลยเหมือนกันนะคะมันก็จะออกแบบเป็นคาราเมลที่แบบออกเค็มเจือเค็มนิดๆนะคะให้มีรสชาติกลมกล่อมไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ
อื มค่ะ ค่ะ อืมกลมกล่อม ค่ะ ค่ะนะคะต้อง
ตัวนี้ลูกค้าก็จะชอบมากค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่าสี่เมนูนี้คุณจ๋าบอกว่าเป็น signature ของร้านเลย แล้วก็ขอการันตีเลยว่าร้านนี้เนี่ยนะคะสไตล์เนี่ยเป็นถึงแบบฝรั่งเศสเลยไม่ต้องไปไกลถึงฝรั่งเศสแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคุณจ๋าบอกว่าคุณสามีลงทุนไปเรียนเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็มาเปิดที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนคิว
น่าทานมาก
ซีรสชาติเองเลยค่ะใช่ค่ะ
มีคนคิว ซีด้วยนะคะก็ คุณผู้ชมไม่ต้องไปไกลถึงฝรั่งเศสแล้วค่ะนะคะ มาที่สุขุมวิทสามสิบเก้านี่แหละค่ะนะคะ ก็จะพบกับนะเครปสไตล์ฝรั่งเศสนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวน้ำต้องขอตัวไปชิมนิดนึงค่ะคุณจ๋าค่ะ เพราะว่าอาหารน่าทานมากแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณจ๋ามากนะคะที่วันนี้นะคะอุตส่าห์สละเวลามาแล้วก็คุณจ๋าเจ้าของร้านสวยจริงๆค่ะนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะ ในอาทิตย์หน้าค่ะ แต่ว่าอาทิตย์หน้านะคะน้ำจะมีวิธีทำค่ะเมนูต่างๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถไปทำตามนะคะกับเชฟสุดหล่อของที่นี่ได้นะคะต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี ด้วยค่ะที่ทำให้น้ำสวยแบบนี้นะคะ เจอเจอกันได้ค่ะตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง ที เอ็น เอ็น สอง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ